สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ตอนนี้ฟางก็อยู่สวนบักถั่วเนาะค่ะ บักถั่วที่ฟางปลูกเองไว้ข้างบ้านเนาะ ตอนนี้พร้อมที่สิเก็บนำไปประกอบอาหารแล้วค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเป็นบักถั่วที่ปลูกเองรุ่นแรกเลยค่ะ ปกติปลูกถั่วบ่ค่อยเฮ็ดค้างมันเนาะ มีแต่ปลูกถั่วนั่ง มื้อนี้เป็นบักถั่วสายพันธุ์สีขาวนะคะ มาเก็บพร้อมกันเลยค่ะ รุ่นแรกเลยค่ะ รอบแรกเลยที่ฟางได้เก็บบักถั่วสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่อยู่สวนนี่จ้ะ นี่จ้ะ บักถั่วเริ่มแล้วเด้อค่ะ อู้ หน่วยยาวคักค่ะ เบิ่งเด้อ ว้า พี่น้อง หน่วยบักใหญ่หนึ่งเลย สะออนแฮง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งความใหญ่ความยาวของเขาเด้อค่ะ พวกพี่น้อง พวกศอก เกินศอกอีกค่ะเนี่ย จนสิฮอดไหล่เลย จากมือมาฮอดไหล่เลยเนี่ย ความยาวของบักถั่วฝักนี่ เด็ดเลย นี่ ฮ่าฮ่า นี่ ป๊าด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง พวก สามหน่วย ตำอิ่มเลยนี่ นี่ดูความสวยงามของบักถั่วฝักยาว อีกหลายเลยค่ะ ที่แบบ นี่ ตอนนี้กำลังออกเลยค่ะนี่ กำลังแผ่ออกมาพี่ สะออนคัก พี่น้องเอ้ย เก็บเลย นี่ยังบ่แก่ปานใด ค่ะ อันนี้ก็คือบักถั่วรุ่นแรกที่ฟางเก็บเลยเนาะจ้ะ เป็นถั่วฝักยาวรุ่นแรกที่ อู้ ลูกใหญ่แฮงค่ะ ฝักใหญ่แฮงพุ้น ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ เขาเอิ้นศอกหรือวาล่ะ ยาวมาฮอดพี้ แขนของเฮาค่ะ ฮอดอยู่เด้อจ้ะนี่ นี่ติล่ะ ยาวแฮงเนาะ นี่ละ ฟางสิเอาไปตำแซ่บๆ ตำบักหุ่งแซ่บๆ ตำบักถั่วแซ่บๆ เนาะ เฮ็ดเมนูสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ ซิมเบิ่งก่อนมันกรอบดีบ่ ซิมเบิ่งฝักใหญ่นี่ นี่ ฝักอวบๆ ฝักอวบๆ นะคะ หวานกรอบ ตำแซ่บง่ายเลยค่ะ กรอบ รอบที่สอง รุ่นที่สองนี่แฮงสิดกแฮงนะคะ เบิ่ง เพราะว่ารุ่นแรกเนี่ยมันออกมาให้เฮากินก่อน แบบ มันสิออกบ่หลายเนาะ บัดนี้พอรอบที่สองมันโคบนี่แฮงออกหลายจ้ะบ่ มาแล้วค่ะ ปลากี้ ปลานิลเผา เป็นตัวน้อยๆ ค่ะ สุกแล้ว สดๆ เลย ตัวนี้เป็นปลาจากบ่อธรรมชาติเด้อจ้ะ มันก็เลยตัวน้อย แล้วก็มีไข่พร้อม นี่ โรยถั่ว มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า แมงวันก็หลายหลาย ย้ายหาหม่องมันบ่มี มันก็นำมาคือเก่าจ้ะ มันก็ตามเฮามาคือเก่า หน้านี่หน้าแมงวันหลาย บักม่วงใกล้สุกเนาะ ผลไม้เริ่มจะสุก โอ้ย นายนำแมงวันเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้ะ มื้อนี้มีปิ้งปลา ตำถั่ว แตงโมลวกผักนะคะ แล้วก็บักขามหวาน หิวข้าวหลายพี่น้อง ลูกชิ้นก็มีค่ะ บักขามหวาน ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้เด้อจ้ะ กิโลกรัมละ 119 บาท แบบแกะแล้วแบบนี้ พร้อมรับประทานเนาะค่ะ สะดวก สั่งออเดอร์มาได้จ้ะ เป็นแพ็ค แพ็คละ 1 กิโลกรัม ตัวน้อยๆ แต่มีไข่นะคะปลา ค่ะ เข้ากันขนาด ตำบักถั่วกับปิ้งปลา เนื้อปลาหวานหวานค่ะ ปลาเลี้ยงแบบธรรมชาติ เห็นผู้เฒ่าเพิ่นเอามาขายเนาะ แต่ว่ามีไข่ค่ะ มีไข่ปลา สุดยอด ฟางมักปลาตัวน้อยๆ แบบนี้ล่ะ ฟางว่ามันบ่คาวดี ตัวใหญ่ไม่ค่อยชอบนะคะ งั้นไปซื้อปลา เลือกตัวที่น้อยที่สุด แซ่บมาก จ้ำไข่ปลา เป็นอีหยังที่เข้ากันเลยจ้ะ ตำถั่วปิ้งปลา มีไข่พร้อม แซ่บ งานนี้เป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะ กับแมงวันเนี่ย อีกจักหน่อยหลายกว่านี้ กางมุ้งกินพู้นละ แซ่บปลาหลาย หนังกรอบ หลังเลิกเรียนน้องเชโลมักหิวข้าว ฟางกะกี้หลายโตนะ ฟางกะผู้เดียวฟางกะกินบ่เบิดดอก สามโต <coughs> ฟางกะกินโตเดียวกะอิ่มแล้ว กินโตเดียวกะอิ่มคักแล้ว แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมา อายุเฮาเนี่ยหลายขึ้นนะคะ มันเริ่มย่อยยาก กินหลายมันเริ่มย่อยยาก หนังมันก็กรอบ อุ้ย แมงวัน มันสุดยอดเลยจ้ะแมงวันน่ะ ครึ่งตัว อิ่มพอดี ปลาหวานมาก โชคดีที่แบบฟางไปเจอตอนเพิ่นเอาขึ้นมาใหม่ๆ อะ เราได้เลือกเอาเอง ปลามีแต่สดๆ แซ่บเด้อพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้ มากินแตงโมหวานๆ ฉ่ำๆ กันบัดนี้ แตงโม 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 ของมักเลย แช่เย็น หวานฉ่ำ หวานฉ่ำเย็น ชื่นใจนะคะ อากาศร้อนๆ จั่งซี้ บักแตงโมกำลังหวานค่ะแบบนี้ เอ้า บักอันแตงโมบ่ายข้าวบ่ค่อยมักปานใด แต่ว่ามักอยู่บักขามบ่ายข้าว เพราะว่ามันแซ่บ อยู่ท้อง มันสิบ่หวานแฮงเลยจ้ะ บักขามหวาน มันสิออกรสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ คนที่แบบบ่มักหวานหลายก็ตัวนี้นะจ๊ะ ออกเปรี้ยวหวาน สั่งซื้อได้จ้ะ กิโลกรัมละ 119 บาทนะคะ สั่งแกะได้เลย มะขามหวานแกะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมื้อนี้จ้ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า ขอบคุณจ้า